ทำอะไรกันอะ
กางเต็นท์ค่ะ
ทำอะไรอุ้ยแขนไปโดนอะไรมา
โดนยางมะม่วงค่ะ
อ๋อหนูไปตรวจโควิดมาค่ะ
มากี่เดือนครับ
เฮ้ยอะไร
หญ้าค่ะหญ้าอสรพิษ
ปฏิบัติการเผาป่านะฮะเผาป่า เฮ้ยทหารพรานเหรอ
เสือชื่อชีวิต
มาสูมาเศร้าอีหลีเนาะคนนี้
เล่นน่ะระวังแกได้ยินข่าวไหมครูพานักเรียนไปลูกเสือน่ะเรียนกับพานักเรียนมาปาดโอกกับหัว
แซลมอนชาเลนจ์
ก็ เพื่อนครับ
เหมือนจิตร้อนไปแบบว่ามีมดไต่ตลอดเวลาตอนนี้มันร้อนไปหมดอะ
เต้นให้ดูหน่อยสิชมพู่ ห้า เดี๋ยวนะอันนี้
ไม่ได้โอ้หน้าปวกมากอ่ะพี่
ลิน
พี่หนิงบอกว่าผิงเป็นหมูบิน
จะฝากคิดถึงใครไหมคะ
คิดถึงทุกคนที่ไม่ได้มาแล้วกันค่ะ
<laughs>
ที่ได้ยังมาเราแบบ
มันติดดินแล้ว
7 8 9ขึ้นเบขึ้น10ไม่ไหว
เฮ้ย งานหลายโพด ธุรกิจทางมือถือทางนะธุรกิจออนไลน์ รักๆใครๆหรือไม่ก็เรื่องจันไรก็ต้องถามไอ้หมอนี่นะ
เอาเป็นเลย
สวัสดีค่ะ เราจะเอามาย่างให้ทุกคนกิน อย่างอันนี้เป็นลูกปลา
เขาเรียกว่าอะไร
People Search Feed
ไม่รู้เมื่อไร ที่เธอ จะเห็นใจ กัน เขียนพวกผิด
เขียนยังไงเนี่ย
เอาอะไรเพิ่มไหม เอาช้อน
เป็นแค่ฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมแล้วที่เธอกอดอุ่นไอที่ได้บอกฉันคิดว่าจริงหรือฉันคิดไปเอง
คนเดียวแล้วมองกระจก
เอามาตัวท่านขึ้น
สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกินในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการและอยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันโจเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ทบทวนเรื่องราว
ของเขา
เอามันผู้หญิงไม่เหรอคะ
ของผู้หญิงเบสของผู้หญิง
ไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกคนจะรายมนต์กับสายน้ำจันทร์ จัดไปลูกวันของหนู เพื่อจะได้หลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
สรุปไปถามมาให้รับรองเลยว่าสิได้นะ
อะไรเนี่ย
80
ไอ้นี่400เนี่ย 400ไม่ดีวางแก้วด้วย
โควิดกระเด็นมาหากูเชียว
ไม่แล้วมันถอดเยอะเนี่ย
ไอ้แกดูเลยมีนะถ้ากิ้งตกลงไปแกก็มันแหลก
เอาแต่เสียงเลย
ความรักเกิดในความฝันเราจงพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากจะเจอ
กูได้ตุ๊ด ผมได้กินเหม็นๆแล้วไม่กิน
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ อันตรายเพราะพบเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้